สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีข่าวด่วน ข่าวดีที่สุดมาถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านครับ รัฐบาลจะเพิ่มเงินให้อีกบัตรละ ห้าร้อย บาทนะครับ ผู้ที่มีวงเงินซื้อสินค้าอยู่แล้ว สองร้อย ก็จะได้เพิ่มเป็น เจ็ดร้อย และผู้ที่มีวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย ก็จะได้เพิ่มเป็น แปดร้อย เริ่มตุลาคมนี้นะครับ โดยรัฐบาลจะให้ใช้อยู่เพิ่มเป็น เจ็ดร้อย แปดร้อย นี้อยู่ สาม เดือนนะครับ เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับ เพิ่มกำลังซื้อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับ รายละเอียดครับ วันนี้ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการประชุม สบส สบส ก็คือศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ โครงการเพิ่มกำลังซื้อ กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่ ล้านคน ปกติ สิบสี่ ล้านคนนี้ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้าอยู่แล้ว สองร้อย กับ สามร้อย นะครับ แต่ทุกบัตรรัฐบาลจะให้ไปเลยอีก เพิ่มให้อีกบัตรละ ห้าร้อย ก็ใครที่ได้ สองร้อย อยู่แล้วก็จะกลายเป็น เจ็ดร้อย ใครที่ได้ สามร้อย อยู่แล้วตามปกติก็จะกลายเป็น แปดร้อย เริ่มตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ แต่ไม่ได้ให้นานนะครับ ไม่ได้ให้ทั้งปี ให้ สาม เดือนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและกระตุ้นกำลังซื้อพี่น้องนะครับ ก็ให้ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ อ้าว ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับ ก็เรียกว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีกำลังอกกำลังใจเพิ่มกำลังซื้อ อ่า คุณภาพชีวิตก็จะได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดที่มากกว่านี้ ก็จะต้องนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นจึงจะบอกได้ว่าวันที่เท่าไหร่จะเป็นวันเติมเงิน ถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเติมวันที่หนึ่งตุลาไปเลย ทุกเดือนก็เติมเข้าวันที่หนึ่งไปเลยนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ฟังรายละเอียดจากภาครัฐอีกครั้งนะครับ แต่ที่แน่ๆได้แน่ๆห้าร้อย สามเดือนนะครับ นี่ก็เป็นข่าวดี และมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกว่า สบสก็ได้เสนอมาตรการโครงการคนละครึ่งแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้ โครงการคนละครึ่งมีรายละเอียดออกมาเสร็จสรรพเลย และก็จะเสนอเข้าที่เสนอเข้าที่ประชุมครม.ในครั้งหน้านะครับ เสร็จแล้วก็ประกาศใช้ในเดือนตุลา เดือนตุลาก็ลงทะเบียนคนละครึ่งนะ ส่วนผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับเงินเพิ่มบัตรละห้าร้อยแล้วนี่ ไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจ อ้าว คนละครึ่งก็คนละครึ่งไปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็รับบัตรละห้าร้อยไป ส่วนใครที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไปลงทะเบียนคนละครึ่ง แบ่งกันอย่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นำข่าวดีมาให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ รายละเอียดอื่นๆจะมาเล่าเพิ่มเติมทีหลังครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ